มีคำทำนายอันหนึ่งแม่งโคตรแม่นเลยนะว่าคนน่ะจะรวยไม่รวยอ่ะให้ดูง่ายๆดูว่าเขาอ่ะ เสพบันเทิงกับเสพความรู้อะไรมากกว่ากันรู้เปล่าว่าตอนที่ยังหาเงินเองไม่ได้นะสิ่งที่ชอบเสพก็คือความบันเทิงชอบรู้เรื่องชาวบ้านติดละครติดซีรีส์ ปาร์ตี้อะไรเงี้ยนินทาวงสนทนาโอ้ยสนุกสนานชอบมากแต่ว่าไม่รวยนะตอนนั้นก็ขอเงินสามีใช่พอเราจะเปลี่ยนจากคนที่แบบขอเงินผู้ชายอ่ะกลายเป็นคนที่แบบผู้หญิงที่อยากรวยด้วยตัวเองอ่ะสิ่งที่ติดไม่ใช่ความบันเทิงแล้วมันเป็นการเสพติดความรู้แรกๆอ่ะมันต้องโคตรจะบรรจุความรู้อ่ะเราจะต้องใช้เวลาทั้งหมดที่มีเนี่ยบรรจุความรู้ลงไปในหัวเราให้ได้ทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่เราไม่เคยทำดังนั้นวันนี้ทำนายได้เลยนะว่าจะรวยขึ้นหรือว่าจนลงเนี่ยดูจากว่าวันนี้เราเสพติดความรู้หรือว่าเราเสพติดความบันเทิงถ้าอยากรวยให้เสพติดความรู้แล้วข้อที่2นะสิ่งที่สำคัญมากๆคือเมื่อก่อนเป็นคนไม่รู้คุณค่าของเวลาก็คือแบบใครชวนไปไหนไปปฏิเสธคนไม่เป็นเกรงใจคนมากกลัวแบบเขาจะแบบไม่ถูกใจคนนั้นคนนี้คือไม่รู้คุณค่าของเวลาใช้ชีวิตเนี่ยตามความต้องการของคนอื่นโคตรให้ความสำคัญเลยอะไรที่เป็นนัดที่ไม่ได้ทำให้เราชีวิตดีขึ้นไม่การไปนั่งเที่ยวคาเฟ่เที่ยวเล่นไม่เอาไปทำอะไรเล่นๆแล้วมันไร้สาระเนี่ยไม่เอาเลยแล้วปฏิเสธคนเป็นปฏิเสธคนเก่งโดยที่ไม่รู้สึกผิดเพราะสุดท้ายแล้วนะมึงชีวิตเราอะจะเป็นคนรับผิดชอบมัน 100% ในท้ายที่สุดนะเวลาแบบเฮ้ยเจ็บป่วยเฮ้ยลูกเฮ้ยสามีให้พ่อแม่เชื่อดิรับผิดชอบตัวเอง 100% แล้วถ้าเรายังคงไม่รับผิดชอบตัวเอง 100% ได้นะเราไม่สามารถช่วยคนอื่นได้เผลอๆเราจะเป็นภาระคนอื่นด้วยและสุดท้ายนะการบริหารเงินรู้ไหมว่ามีคนนะหาเงินได้เยอะมากแต่รู้ว่าต่อให้เงินเดือนเป็นแสนบางคนเงินเดือนเป็นแสนหักลบกบหนี้เหลือใช้ไม่กี่บาทเพราะอะไรรู้ว่าเพราะว่าเป็นหนี้เสียเป็นหนี้ตามกระแสสังคมเช่นขับรถหรูอยู่บ้านรวยถ้ามีเงินเหลือจริงๆการขับรถหรูกันอยู่บ้านรวยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยมันเป็นความฝันใช่ปะแต่เชื่อว่าคนหลายๆคนพอเริ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นนิดหน่อยเริ่มสร้างหนี้และเปลี่ยนรถใหม่รถหรูโทรศัพท์ของมันต้องมีต่างๆนานามึงบริหารเงินแบบนี้นะยังไงหามาได้เท่าไหร่นะเดือนเดือนหนึ่งจ่ายหนี้หมดเชื่อป่ะในชีวิตจริงเจอคนเยอะมากที่มีรายได้หลักแสน แต่เชื่อไหมว่าหนี้ที่เขาต้องจ่ายในแต่ละเดือนอะ ทอนไปทอนมาเหลือแค่เล็กน้อยหรือบางทีเนี่ยพอมันไม่พอปุ๊บมันเกิดวงจรอะไรดอกเบี้ยทบต้นอ่ะยืมบัตรเครดิตนู่นยืมบัตรเครดิตนี่กู้อันนั้นกู้อันนี้กู้ไปกู้มาคือสุดท้ายนะหาเงินได้เท่าไหร่อ่ะ ไม่สำคัญว่าเราอ่ะบริหารเงินเป็นไหมดังนั้นสิ่งที่เราต้องลงทุนตอนที่ได้เงินมาตอนแรกๆใช่ป่ะเอาไปลงทุนกับความรู้จ้านะอย่าเพิ่งกินหรูอยู่ดีใช้ของแบรนด์เนมใช้ของดีไลฟ์สไตล์ดีเนี่ยใช้ได้แต่เราก็จะต้องรู้จักการลงทุนกับตัวเราเองด้วยเพราะอย่าลืมนะไม่ว่าเราอะอยากได้เงินล้านเงิน10ล้านเงิน100ล้าน เหตุปัจจัยที่ทำให้เราสามารถไปถึงได้ก็คือตัวเราถูกปะมันไม่มีใครอยู่ๆเอาเงินมาโยนมาฟาดให้หรอกจริงปะอย่าลืมให้คุณค่ากับตัวเองโดยการให้ความรู้ตัวเองมันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองแล้วก็ต้องรู้เรื่องของการจับจ่ายใช้เงินอย่าเข้าวงจรดอกเบี้ยทบต้นเด็ดขาดเพราะโอ้โห คือบอกเลยนะหน้าที่การงานดีขนาดไหน รายได้เยอะขนาดไหนถ้าเข้าวงจรดอกเบี้ยทบต้นเมื่อไหร่นะ มันเหมือนหนูวิ่งในจักรมึงวิ่งไปเหอะมันปั่นมึงอยู่อย่างนั้นแหละมันออกจากวงล้อนั้นได้ยากมากๆดังนั้นอยากจะรู้ว่าตัวเองรวยได้หรือไม่ได้ลองไปเช็ค3ข้อนี้ดู